หลินเว่ยเว่ยใช้ข้อศอกสะกิดเขาพลางถามเบาๆว่าเหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าพระเมตตาของฝ่าบาทในครั้งนี้มีขึ้นเพื่อใครบางคน เจียงโม่หานมองนางเจ้าก็คิดแบบนั้นหรือเด็กน้อยมีสัญชาตญาณแม่นยำมาโดยตลอดหรือว่านางจะคิดไปเองว่าพระเมตตานี้สร้างขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ มุมปากของเจียงโม่หานกระตุกไม่หรอกกระมังเขาก็แค่สร้างกังหันน้ำกระดูกมังกรแล้วก็สร้างการเขียนบัญชีรูปแบบใหม่ขึ้นมาฮ่องเต้คงไม่ได้เห็นความสำคัญของเขาเพราะเรื่องแค่นี้หรอกกระมัง แต่คราวนี้เขาคิดผิดแล้วราชวงศ์ใหม่เพิ่งถูกสถาปนาได้ไม่นานเรื่องความเสื่อมโทรมยังรอให้มีคนมาฟื้นฟูอีกมากและสิ่งขาดแคลนที่สุดในเวลานี้คือคนมีความสามารถโดยเฉพาะขุนนางที่ทำงานจริงในสายพระเนตรของฮ่องเต้คือเจียงโม่หานชำนาญด้านบัญชีและระบบชลประทาน อีกทั้งเกิดในชนบทจึงเข้าใจเรื่องการเกษตรนี่เป็นขุนนางต้นแบบที่ทางราชสำนักต้องการหากปล่อยคนแบบนี้ให้หลุดมือไปก็คงสามารถสร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้ระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าเก็บไว้ในราชสำนักจะสามารถสร้างประโยชน์ให้บ้านเมืองได้เลยฮ่องเต้จะปล่อยให้เขามาเสียเวลาอยู่ข้างนอกถึง 3-4 ปีได้อย่างไร นอกจากนี้เจียงโม่หานยังมีอายุห่างจากองค์รัชทายาทไม่มากนักในอดีตฮ่องเต้ต้องทำศึกทั้งแดนเหนือและแดนใต้พระพลานามัยจึงโดนโรคร้ายเล่นงานมาโดยตลอด ดังนั้นพระองค์ต้องวางแผนไว้สำหรับผู้ที่จะมาสืบทอดบัลลังก์ให้ดีคอยสังเกตและปลูกฝังเด็กคนนี้สัก 2-3 ปีหากเป็นคนจิตใจดีก็เก็บไว้เป็นกำลังสำคัญของรัชทายาท ดังนั้นเมื่อเฝ้าดำริเรื่องการผลักดันให้จัดสอบเพิ่มเติมพระองค์ก็ไม่ได้บรรทมอย่างสนิทสักคืนท้ายที่สุดพระองค์ก็หลุดพ้นจากความสับสนโดยใช้วันคล้ายวันประสูติของฮองเฮามาพระราชทานการสอบเยเวียนซื่อในปลายเดือน 4เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กหนุ่มที่พระองค์รอคอยได้เข้ามาในราชสำนักและช่วยแก้ปัญหาหนักใจแก่พระองค์ เฮ้อฮ่องเต้ทรงเอาแต่พระทัยจริงๆนั่นแหละไม่กลัวว่าเจียงโม่หานจะขาดประสบการณ์หรือใช้กลโกงสร้างผลงานลวงตาสุดท้ายก็สอบไม่ติดบ้างหรือ หลินเว่ยเว่ยหัวเราะเพื่อขัดจังหวะความคิดของเจียงโม่หานไม่ว่าทำเพื่อใครจริงหรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็สร้างโอกาสให้พวกเราถ้าโชคดีล่ะก็เดือน 5และเดือน 8หลังออกจากสนามสอบแล้วบ้านเราอาจมีซิ่วไฉถึง3คน เจียงโม่หานยิ้มพร้อมดวงตาเป็นประกายก่อนจะหันไปมองนางปราดหนึ่งเจ้าช่างมั่นใจในตัวน้องชายเหลือเกินเด็กคนนี้ฉวยโอกาสแกล้งน้องชายเก่งมากแต่ก็รักน้องชายด้วยใจจริงเช่นกันไม่อย่างนั้นการมาสอบเซียนซื่อก็ไม่ต้องเช่าบ้านที่ตัวอำเภอหรอกแถมยังตามมาดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยตัวเองอีก ข้ามั่นใจในตัวเจ้าต่างหากหลินเว่ยเว่ยยิ้มจนตากลายเป็นเสี้ยวพระจันทร์และใบหน้ากลมเหมือนซาลาเปาดูน่ารักมากเหลือเกิน หลินจือเหยียนที่ต้องการเบียดเข้าไปให้ได้ก็ออกมาพร้อมดวงตาเป็นประกายเป็นข่าวดีสุดๆไปเลยโอกาสสอบซิ่วไฉเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแม้ว่าปีนี้จะสอบไม่ผ่านก็ยังถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์พอคราวหน้าต้องมั่นใจกว่าเดิมแน่นอน หลินเว่ยเว่ยเหลือบมองเขาความมั่นใจนี้ไม่ใช่ความรู้ที่ตัวเองเรียนมอบให้หรือไรบัณฑิตถงเซิงอายุ80ปีเจ้าคิดว่าเขาสอบมากี่ครั้งสั่งสมประสบการณ์ได้เยอะขนาดไหนแต่สุดท้ายก็ยังเป็นแค่บัณฑิตถงเซิงไม่ใช่หรือหากตัวเองศึกษาได้ดีแล้วอย่าว่าแต่ลงสอบหลายครั้งเลยความมั่นใจควรจะมีเต็มร้อยตั้งแต่สนามแรก